ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ชาวพิจิกทุกท่านเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้นะคะเมย์จะเปิดดวงให้คุณเป็นดวงรายเดือนนะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ปี หกสี่ นะคะ ก็สำหรับดวงรายเดือนตรงนี้นะคะ จะมีไพ่พลังจักรวาลให้ด้วยนะคะหนึ่งใบนะ แล้วก็เมย์จะเปิดไพ่ tarot ทั้งหมดนะคะ เป็นแปดใบนะคะ จะขออนุญาตอ่านรวบไปเลยนะคะ ระหว่างคนโสดนะที่มีคนคุยมีประเด็นความรักนะคะ แล้วก็คนที่แต่งงานแล้วคนมีคู่นะ แต่ว่าถ้าตรงไหนเนี่ยที่จะต้องแยกกันจะต้องเน้นเดี๋ยวมีแยกให้นะคะ คุณได้ไพ่ All is well นะคะไพ่กระเด็นไปไกลเลยนะคะ <laughs> ใช้เวลาเก็บนิดนึง ก็หมายถึงว่าจักรวาลเนี่ยจะบอกคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันกำลังเป็นไปในตอนนี้เนี่ย มันได้ถูกกำหนดไปแล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ เอ่อเกิดขึ้นโดย destiny อะนะ สิ่งที่เป็นบุพเพเป็น เอ่อพรหมลิขิตไว้แล้วนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดีเนี่ย มันก็ดีกับชีวิตคุณทั้งนั้น เพราะว่าในกรณีที่มันเป็นเรื่องร้ายอ่ะก็หมายถึงว่าเขาต้องการให้คุณได้เรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่างนะ แล้วก็อะไรที่คุณเสียไปอ่ะนะคะ สิ่งที่คุณจะได้กลับมาเนี่ย มันจะดีกว่าเดิมนะ คือจักรวาลจะบอกว่าอะไรที่มันเป็นไปอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันดีแล้วนะคะ all is well นะ อย่าคิดมากนะคะ คือคนเราเนี่ยเขากำหนดไว้แล้วแหละว่าเราจะต้องเจอกับสถานการณ์อะไรบ้างอย่างไรบ้างนะคะ ดังนั้นก็อยากให้คุณ ไม่ไปคิดถึงเรื่องเก่าๆมากนะ ที่มันอาจจะเคยมีอะไรผิดพลาดในชีวิตไม่ไม่จำเป็นจะต้องหมายถึงความรักเสมอไปนะคะ อาจจะหมายถึงทุกๆเรื่องเลยนะคะ ก็อยากให้สบายใจว่าจักรวาลดูแลคุณอยู่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นไปเนี่ยมันเกิดขึ้นไปในทิศทางที่มันดีอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค สำหรับไพ่คำแนะนำ Angels เนี่ยเมย์เปิดให้ในท้ายคลิปนะคะ เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวเมย์อธิบายนิดนึงนะคะสำหรับไพ่ tarot ใบแรกเนี่ยหมายถึงตัวตนของคุณพิจิกนะคะ ใบที่สองหมายถึงตัวตนของคนที่คุณคิดถึงหรือว่าแฟนของคุณเนี่ยนะคะ ใบที่สามหมายถึงอุปสรรคนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ ใบที่สี่เป็นพลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ระหว่างคุณและเขานะคะ ใบที่ห้าหมายถึงความรู้สึกนะคะ ที่เขาอ่ะมีต่อคุณสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ใบที่หกหมายถึงความรู้สึกที่เขามีต่อคุณจริงๆ เขามองคุณแบบไหนนะคะ ใบที่เจ็ดหมายถึงอิทธิพลภายนอกนะคะ ที่มันมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณนะ สุดท้ายก็จะเป็นบทสรุปความรักนะคะ ซึ่งตรงนี้เมย์จะเปิดให้หลายใบนะคะ เพื่อขยายความเนาะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มที่ใบแรกนะคะ ที่หมายถึงตัวตนของคุณนะนะ ก็คือหกคทานะคะ ได้ไพ่ดีนะ คือเมย์มองว่าตอนนี้ในชีวิตของคุณพิจิกเนี่ยมันมีแต่เรื่องดีๆ เรื่องน่ายินดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมีข่าวดีนะ ถ้าเกิดว่าคุณสมัครงาน คุณไปลงแข่งขันอะไรต่างๆยกตัวอย่างนะ คุณจะเป็นผู้ชนะ คุณจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นผู้ที่ถูกเลือกอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ถ้าเกิดในเชิงความรักเนี่ยเมย์มองว่าตัวคุณเนี่ยไม่ว่าจะตัดสินใจยังไง ไม่ว่ามุมมองความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ระหว่างคุณกับคนรักคนคุยเนี่ยในปัจจุบันนะ คุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจดีแล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึก down ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับการตัดสินใจของคุณนะคะ คือถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจจะ move on นะคุณคือ happy ค่ะที่จะ move on นะคะ โดยที่ไม่มีเขาเลยแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจที่จะให้โอกาสเขา คุณก็คือเต็มใจจริงๆ ไม่ได้แบบว่าทำไปเพราะแบบสงสารเขาหรืออะไรนะคะ ก็คือว่าคุณ happy อะค่ะนะในการ ออมองความรักชีวิตรักของคุณในตอนนี้นะคะ ก็คือคุณคิดได้แล้วอะนะ คือมัน ขั้นตอนของการเสียใจการคิดมากอะไรเงี้ยมันจบไปแล้วนะ คือตอนนี้คุณอยู่ตัวของคุณแล้วอะนะคะ โอเค ทีนี้มาดูเขานะ ตัวเขาได้เก้าคทาที่กลับหัวนะคะ เดี๋ยวมีให้ดูไพ่ใบนี้นิดนึง เก้าคทาถ้าตั้งตรงเนี่ยมันหมายถึงคนที่แบบแบกภาระอะไรมากมายนะคะ เพราะว่ายังมีความหวังอยู่นะ ในที่นี้เมย์มองว่าเขาพยายามจะง้อคุณ เขาพยายามที่จะปรับปรุงอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะ ชดเชยนะคะ สิ่งที่เขาอาจจะเคยทำผิดพลาดในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ แต่ทีเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะพยายามง้ออย่างหนักแล้วมันไม่ได้ผลนะ การที่เก้าคทามันกลับหัวเมย์มองว่าตอนนี้เขาท้อแล้วแหละ เขาเริ่มจะรู้แล้วว่าง้อไปคุณก็เหมือนจะไม่รับรักแล้ว คุณก็จะไม่หายโกรธแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เมย์มองว่ามันเป็นไปได้เหมือนกันที่เขาอาจจะหายเงียบไป อาจจะพักอะนะคะ พักการพยายามของเขาไปนะ แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเขาหมดรักคุณนะคะ แต่เมย์มองว่าเขาน่าจะเริ่มท้อในเดือนมีนาคมเนี่ย ถ้าเกิดว่า คุณสังเกตว่าเขาหายไปไม่ค่อยพยายามนะคะ มาหาคุณเหมือนเก่าเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่ามันมันเกิดจากอาการเหนื่อยอาการท้อนะคะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าถอดใจไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยังคงมีความหวังในความสัมพันธ์อยู่นะคะ เพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยมันขึ้นมามันก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่เนาะ ทีนี้เรามาดูตรงอุปสรรคนะคะ ที่มีต่อความรักนะ ก็เป็น Ace of Cups ที่กลับหัวนะคะ ตรงนี้เนี่ยตีความได้หลายอย่างเลยคือถ้าจะมองในเรื่องใหญ่ๆเลยก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามันที่ผ่านมาเนี่ยอดีตเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันเข้ามากระทบจิตใจคุณและเขาเนี่ยทำให้ความรักไม่เหมือนเดิมได้ อาจจะเป็นเรื่องภายนอกเลยก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของการกระทำของคู่รักเสมอไปนะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาเป็นอุปสรรคทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันจากที่มันเคยดีๆเนี่ยมัน upside down แบบนี้นะคะ มันแบบ น้ำในถ้วยมันถูกเทลงไปเลยนะคะ คือกลายเป็นว่าจากที่รักกันดีๆมันเกิดมีปัญหาขึ้นมานะคะ หรือว่าถ้าเกิดมันเกิดจากการกระทำของคู่รักเนี่ยมันก็อาจจะหมายความว่าที่ผ่านมามันมันมีคนใดคนหนึ่งที่เอาใจออกห่างไปละเลยคู่ตัวเองไป มันก็เลยทำให้เกิดปัญหานะคะ ความรักมันไม่เหมือนเดิมนะ นั่นก็คืออุปสรรคนะคะ สำหรับพลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ยังไงก็ต้องยินดีด้วยมันเป็น Queen of Cups นะคะ คืออยากจะบอกนิดนึงว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ปัญหาในความรักเนี่ยมันจะมี แล้วก็คุณเองอ่ะก็อาจจะอยาก move on แล้ว แต่อยากจะบอกว่าพื้นฐานความรักของคุณอ่ะนะคะ และเขาอ่ะมันมีพื้นฐานมาจากความรักที่จริงใจนะ Queen of Cups มันหมายถึงความจริงใจนะคะ ความปรารถนาดี แล้วก็รักแท้ที่มันมีอยู่นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะหยิบยื่นให้ พร้อมที่จะดูแลคือจริงใจจริงๆอะนะคะ พื้นฐานแล้วทั้งคู่นะ คือต่างคนต่างจริงใจให้แก่กัน แต่ตอนนี้มันเกิดเป็นปัญหาเนี่ย มันก็คือเป็นเป็นเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นทีหลัง แต่ว่าพลังงานที่มีร่วมกันมาพื้นฐานนะคือคุณสองคนอะ มีพื้นฐานจากความรักกันจริงๆ ไม่ใช่แบบเข้ามาเพื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะมาหลอกอีกฝ่ายหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ทราบตรงนี้ไว้เนาะ ทีนี้เรามาดูที่สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ Queen of Pentacles เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นแบบเหมือนกับว่าอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีความมั่นคงอะนะคะ หรืออาจจะบอกว่า เขามองว่าคุณ ตอนนี้อาจจะ พร้อมที่จะแบบ move on แล้วอะนะคะ นะ คือถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในตำแหน่งที่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะแต่เมย์มองว่าการที่ Queen of Pentacles ขึ้นอะ มันเหมือนกับเป็นตัวแทนสื่อสื่อถึงคุณมากกว่าความรู้สึกของเขา คือเขาน่ะง้อคุณอยู่แล้วนะคะ ในช่วงหลังๆมา แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับเขาอยากจะบอกว่าเขารู้นะว่าคุณเองก็ move on แล้ว หรือว่าคุณอยากที่จะ move on แล้วอะไรเงี้ย เหมือนกับคุณพร้อมที่จะแบบเริ่มต้นใหม่แล้วนะ ประมาณนี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ แล้วก็ในบางท่านเนี่ยเขาก็อาจจะอยากบอกคุณว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยเกเรอาจจะเคยแบบว่าจะห่างคุณ แต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะกลับมาเป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ ก็เป็นได้สองกรณีนะนะคะสำหรับตำแหน่งนี้ ทีนี้ ความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามีต่อคุณน่ะเป็น The Sun นะคะ คือเขาสำหรับเขาแล้วเนี่ยคุณคือแสงสว่างในชีวิตนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเลย พอไม่มีคุณเนี่ยชีวิตเขาค่อนข้างจะเปลี่ยนไปนะคะ ก็เหมือนกับ ถ้าแบบโลกเราไม่มีพระอาทิตย์เนี่ยมันก็คืออยู่ไม่ได้นะคะ คือเขารู้สึกแบบนั้นกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตไม่สามารถที่จะขาดไปได้นะคะ ประมาณนี้นะ อิทธิพลภายนอกนะคะ เป็น King of Wands นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงมันมีบุคคลที่สามที่เข้ามาสอดแทรกในความสัมพันธ์นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องชู้สาวเสมอไป มันอาจจะเป็น คนรู้จักนะคะของคนคุณทั้งคู่นะคะ หรือว่าอาจจะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ เป็นญาติพี่น้องหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนนะที่มีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์อาจจะให้ข้อมูลหรือให้คำปรึกษาอะไรที่ทำให้คุณสองคนเนี่ย เข้าใจอะไรกันผิดไปได้นะคะ มันมีคนคนหนึ่งอะที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟที่มีอายุนะคะนิดนึงนะ ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเราสังเกตดูว่ามันมีคนลักษณะนี้อยู่ใกล้ๆเรานะคะ ก็บางทีเขาอาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ที่ทำให้เข้าใจผิดกันหรือว่าทำให้มีปัญหานะคะทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้จนเกิดเป็นปม เอ่อมากมายจนทำให้คุณอยากที่จะ move on ไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีเขามากกว่านะ หรือในบางคนเนี่ยเอ่อ King of Wands คนเนี้ยอาจจะหมายถึงคนที่เข้ามาสอดแทรกในความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็เป็นไปได้นะคะ King ไม่จำเป็นต้องหมายถึงผู้หญิงเสมอไปนะเพศไหนก็ได้นะคะสำหรับไพ่ tarot เนี่ยมันแต่ว่ามันหมายถึงคนที่ดูมีอายุนะคะ หรือว่าคนที่มีอิทธิพล คนที่มี ความน่าเกรงขามอะไรอย่างเงี้ยนะที่ที่เขาเข้ามาสอดแทรกในความสัมพันธ์นะคะประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูบทสรุปนะ มีสามใบนะคะ มีใบแรกก็เป็นสี่คทานะคะ มี King of Swords แล้วก็มีเก้าถ้วย อย่างที่เมย์บอกนะคะว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นโสดคุณมีความสุขกว่านะเก้าถ้วยก็มานะคะ ก็คือว่าเหมือนตอนนี้อยากจะถึงแม้ว่ายังไม่เลิกค่ะ แต่ก็อยากอยู่คนเดียวก่อน อยากเหมือนกับอยาก separate อยากแยกอะไม่ว่าคุณจะแต่งงานแล้วหรือว่าคุณจะเป็นแค่คนคุยหรือว่าแฟนนะ คือถึงแม้แต่งงานแล้วก็คือเมย์มองว่าคุณอาจจะอยากแยกกับแฟนคุณสามีหรือภรรยาคุณก่อนนะ บางทีอาจจะไม่ได้แยกกันโดยกายภาพแต่อาจจะอยู่บ้านเดียวกัน แต่ว่าไม่ค่อยแบบมา มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันเท่าไหร่อะนะคะ คือต่างคนต่างอยู่แบบนี้นะคะ มันทำให้คุณสบายใจมากกว่านะ จนกว่าปัญหามันจะจบอะนะคะทีนี้ไพ่อีกสองใบนะ King of Swords นะมันหมายถึงว่าคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ คือเมย์มองว่าคุณสองคนก็ยังตัดสินใจไม่ได้หรอก คือจะให้เขาตัดใจจากคุณไม่ได้แน่นอนนะ ตรงนี้เน้นเลยนะคะ คือคุณยังเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเขาอยู่ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ move on จริงๆนะคุณพิจิก คุณต้องให้เวลานะคะ คุณต้องให้เวลาเขาอะนะ คู่ของคุณคนนี้นะ สามีภรรยาหรือว่าแฟนอะ ถ้าคุณอยากจะตัดใครออกจากชีวิตจริงๆ คุณต้องดูด้วยว่าเขา สามารถ handle กับปัญหาหรือว่าความผิดหวังอะได้ได้ในระดับไหน ต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะไรเงี้ยเมย์บอกคุณเสมอว่าคุณสามารถเดินออกจากความสัมพันธ์ที่คุณมองว่าว่ามันไม่ดีได้ แต่คุณจะต้องแบบ อลุ้มอล่วยอะค่ะ คือก็ต้องดูแลจิตใจกันบ้างนะคะ แต่ว่าอย่าไปให้ความหวังนะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะไปต่อแล้วก็คือไม่ให้ความหวัง แต่ว่าไม่จำเป็นต้องตัดรอนกันแบบทำให้เขารู้สึกแย่นะคะ ก็คือไพ่ King of Swords ก็หมายถึงไม่สามารถตัดใจได้ ไม่สามารถที่จะแบบ ตัดสินใจอะไรได้แบบเด็ดขาดไปเลย แล้วก็จบตรงนั้นไปเลย หรือว่าเริ่มใหม่ตรงนี้ได้เลยอะไรแบบนี้มันจะมันจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ สี่คทากับหัวเนี่ยตอนนี้ความรักมันก็ยังไม่สามารถที่จะลงเอยได้นะคะสำหรับแจ้งนิดนึงสำหรับคนที่ยังอยากที่จะไปต่อกันอยู่นะก็ยังไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้แบบสมบูรณ์นะคะ เพราะว่ามันมันสี่คทามันมันยังไม่มีความพื้นฐานที่มันมั่นคงนะเพราะว่า เนื่องด้วยปัญหาที่มันสะสมมานานนะคะมันมันยังต้องแก้ไขต้องใช้เวลาดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากที่จะให้โอกาสคนคนนี้คุณต้องให้เวลาตัวเองด้วยและให้เวลาเขาด้วยให้เขาแก้ไขตัวเขาได้จริงๆก่อนแล้วถึงกลับมาคบกันแบบเหมือนเดิมอย่าอย่าไปแบบว่ารีบอะค่ะอย่าเร่งรัดนะคะอันนี้เมย์เมย์อ่านให้ทั้งสองกรณีเลยนะเพราะว่าคุณพิจิกแต่ละท่านเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะบางท่านอาจจะยังอยากไปต่อกับคู่หรือบางท่านเนี่ยอาจจะอยากแบบเลิกแล้วอะนะคะดังนั้นเมย์ก็ เปิดไว้ทั้งสองประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะตัดเขาก็อยากจะให้คุณให้เวลาเขานิดนึงให้เขาทำใจแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปต่อกับเขาเมย์ก็แนะนำเหมือนกันว่าอยากให้คุณให้เวลาทั้งตัวเองแล้วก็เขาได้ปรับปรุงปรับตัวเข้าหากันจริงๆแล้วค่อยกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะค่ะอย่าอย่าเพิ่งไปรีบ กลับไปแล้วก็เกิดปัญหาเดิมซ้ำๆอีกนะคะ ก็ประมาณนี้นะ แต่บอกนิดนึงว่าพื้นฐานของความรักของคุณสองคนนะมันมาจากความจริงใจนะคะ มันไม่ได้ว่าอืม เจอคนที่เขามาตั้งใจมาหลอกหรืออะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเมย์แจ้งชาวส่องนิดนึงนะคะ หน้าไพ่พลังงานที่เมย์อ่านไปทั้งหมดสามารถสลับข้างกันได้นะคะ คุณปรับใช้เอาเองนะ ช่วงนี้เนี่ยเมย์ก็ไม่ค่อยห่วงคุณพิจิกนะคะ เพราะว่าคุณพิจิกเนี่ยไพ่ตัวตนของคุณน่ะดีนะ อย่างหกคทาเนี่ยก็คือมันชัดแล้วว่าคุณทำใจได้แล้วไม่ว่าจะยังไงนะคะ แต่ว่าทางฝั่งเขาสิน่าเป็นห่วงนะคะ คือเหมือนกับเขายังไม่สามารถที่จะทำใจรับอะไรได้เลยในปัญหาของความรักความสัมพันธ์นะ ถึงแม้ว่าในบางคนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่สร้างปัญหาขึ้นมาเอง แต่เขาก็คือรับไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดจะต้องเลิกต้องขาดกันไปนะ เนี่ยค่ะ stay optimistic about your love life นะคะ ก็ นางฟ้าก็แนะนำนะคะว่าให้คิดบวกๆเข้าไว้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังอยากไปต่อเนี่ยความหวังในความสัมพันธ์มันยังมีอยู่นะ มันยังไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยอยากจะถอดใจแล้วเนี่ย นางฟ้าอยากให้กำลังใจนะคะ ว่าความรักครั้งต่อไปของคุณนะคะ ที่คุณจะไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยมัน เป็นมันสามารถเป็นความรักที่มันดีที่มันลงเอยกันได้ที่มันเป็นอย่างที่คุณต้องการได้นะคะ อย่าอย่าไปคิดว่า ความรักเนี่ยมันจะต้องผิดหวังเสมอไปนะคะ หรือว่าจะต้องเจอคนที่ไม่ถูกใจไม่ดีอย่างเงี้ยเสมอไปนะ อยากให้คุณมองความรักในแง่บวกนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ค่ะ วันนี้เมย์ขอบคุณมากนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ ที่เข้ามารับชมคำทำนายนะคะ ช่องเมเม่ชาแนลวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับเมย์นะคะ ที่ผ่านๆมานะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ